จังหวัดสมุทรปราการจึงได้น้อมรับแนวพระราชดำรัสของพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปฏิบัติให้เกิดผล โดยจัดเจ้าหน้าที่สื่อสาร บริการให้กับนักวิทยุสมัครเล่นในเขตจังหวัดสมุทรปราการพื้นที่ใกล้เคียง ในเรื่องราวการรายงานสภาพการจราจรเหตุด่วนเหตุร้ายไฟดับน้ำประปาแตกน้ำประปาไม่ไหลในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีสมาชิก สามพันห้าร้อย คนในสาขาอาชีพต่างๆกัน ว่าที่ร้อยตรีณัฐบุญเรืองเลขาธิการครับ คุณวงจวดจวบนกอุปนายกสมาคมครับ คุณ คุณนิเวศสุขจะอุปนายกสมาคม คุณอนุสรณ์เอี่ยมหลักอุปนายกสมาคม คุณจิราพรภูลผลรองเลขาธิการ คุณอมรเทพวังเกตแก้วรองเลขาธิการ คุณเจษฎาลีลาเลอเกียรติเหรัญญิก คุณรณชัยศรีเมฆประชาสัมพันธ์ คุณสมหวังเกษมสำลิดผลประชาสัมพันธ์ คุณธนกรว่องประเสริฐปฏิคม คุณปัญญาสังทองผู้ช่วยปฏิคม คุณปัญ คุณเกรียงไกรติมนาถรองนายสถานี คุณศิวัฒน์จันทบูรณ์กรรมการฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ คุณณัฐพงษ์โพเดช กรรมการฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ คุณชาญชัยจิตภักดี กรรมการฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ คุณพีรศักดิ์เบือนคำ กรรมการฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ คุณมงคลลีลาเลอเกียรติ อดีตนายกสมาคม คุณสิทธิพงษ์โพเดช
ประชาสัมพันธ์จังหวัดแล้วว่า จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมคือมีคณะ มีสื่อมวลชนที่รวมตัวกันทีเดียวเป็นถึงเป็นหลักร้อยได้เนี่ย ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ผมไม่ได้เปรียบเทียบว่าผมเคยอยู่จังหวัดอื่นๆมาแล้วการรวมตัวทางด้านสื่อเนี่ยค่อนข้างจะมี มีความไม่ยังไม่ลงตัวอาจจะมีสักสองกลุ่มสามกลุ่มหรือมีความไม่แน่ใจกันนะครับแต่ของกล่าวไม่ว่าของประธานหรือของคณะของท่านคณะนายกของแต่ละท่านเนี่ยพูดมาชัดเจนว่าจะทำอะไรบ้างและท่านก็รู้ไปเป็นหัวใจของงานที่ไม่ต้องอธิบายกันเลยเพราะฉะนั้นวันนี้การให้นโยบายไม่ต้องให้เลยเพราะท่านคือคนที่รู้เนื้องานของท่านคืออะไรแต่ที่ท่านจะทำถึง
และท่านเป็นนายกสมาคม วิทยุกระจายเสียงจังหวัดสมุทรปราการด้วยแล้วก็ท่านพรสมเด็จก็เป็นอุปนายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดสมุทรปราการด้วยเพราะฉะนั้น พวกกลุ่มของพวกเราเนี่ยจะโคกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นข่าวสารต่างๆเนี่ยผมคิดว่า พวกเราเนี่ยจะทำงานให้กับทางราชการได้อย่าง มีประสิทธิภาพแล้วในวันนี้เราก็เป็นโอกาสดีที่เราได้ได้ได้มาฟังในช่วงที่ท่านภักดีตอนนี้ก็คุมจังหวัดอยู่นะ ท่านมีตำแหน่งเป็นรองผอ.รมน.จังหวัดท่านบอกผมผมยังไงผมก็ต้อง รอ คำบัญชาจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอยู่ดีนะครับแต่แต่แต่พวกเราในฐานะที่สื่อเนี่ยครับพวกเรายินดีนะครับที่ว่าจะเป็น เป็นหูเป็นตานะครับเป็นกระบอก
ท่านนายกสมาคมด้วยนะคะเรามือใหม่ด้วยกันทั้งคู่ <laughs> นะคะเพิ่งเพิ่งจะได้รับแต่งตั้งเหมือนกันนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านในการทำงานเพื่อสังคมสร้างสรรค์สังคมจังหวัดสมุทรปราการให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วก็มีความสงบสุขนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
พันเอกภักดีศรีชุมพลแล้วก็ทางรองผู้การนะท่านวัชรินทร์ประสมดีนะฮะแล้วก็ นายกผู้สื่อข่าวแล้วก็นายกกระยาเสียงด้วย ก่อนอื่นก็ต้องแสดงความดีกับท่านพอสมเด็จท่านนายกสมาคม นักวิทยุสมัครเล่นนะฮะจริงๆท่านไม่ใช่คนใหม่ฮะ ตอนช่วงที่ผมเป็นนายกนี่ท่านก็เป็น เลขานะฮะสมัยแรก สมัยที่สองท่านก็เป็นอุปนายกนะครับวันนี้ก็ขออวยพรให้ท่าน ทำหน้าที่บริหารสมาคมนะให้ และส่วนผู้คุมข่ายนะประสานงานกับทางพื้นที่ ก็ให้ดีนะครับ ขอบคุณครับ
นะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้นี่ครับท่านชิดเข้าไปนิดนึง
อ่านายกนายกยืนนี่ พี่แหม่มก็ยืนตรงนี้ เปิดยังครับ พร้อมนะครับ
เอาขอนิ่งเลยครับขอนิ่งเลยมองหน้าตรงข้างหลัง หนึ่งสองสาม ตรงๆเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวนะครับ
อ๋อ
มันไม่สวยมันไม่สวย
วิทยุสมัครเล่น สนามสอบจังหวัดสมุทรปราการในวันอาทิตย์ที่เจ็ดกันยายนนะครับ มติ ที่ประชุมเห็นด้วยท่านนายก ดำเนินการต่อไปนะครับ วาระที่สองนะครับงบการเงินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับผล จากผู้ตรวจสอบ บัญชีแล้วมติที่ประชุมรับทราบนะครับ วาระที่สาม เปลี่ยนแปลง ผู้สอบบัญชีจาก คุณสุพี โกไสยเนตรเป็น คุณ สุมนนะครับเป็นคนสุมนโห่บำเพ็ญ ด้วยอัตรา เก้าพัน บาทนะครับซึ่งถูก กว่า คุณสุพี หนึ่งพัน บาท ที่ประชุมรับทราบและอนุมัติให้เปลี่ยน นะครับ วาระที่สี่ เร่งด่วนอบรมและสอบเลื่อน ได้ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ช่วยพิจารณา ว่าเป็น วันอาทิตย์ที่เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีผู้เสนอ วันที่เจ็ดธันวาคม เก้า ท่านนะครับ และวันที่สิบสี่ธันวาคม สามท่าน มติที่ประชุม อบรมและสอบ นักวิทยุสมัครเล่นจังหวัดสมุทรปราการเป็นวันที่เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ
ขออนุญาตนิดนึงก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยมาทบทวนของท่านอุเมื่อสักครู่นี้ นะครับพอดีวันนี้ผมไม่ได้หลอกว่าชาวบ้านนะฮะมีดอกไม้ พอดีวันนี้ไป เปิดตัวสมาคมวิทยุกระจายเสียงนะครับสทชเหมือนเรา นะครับอันนี้คือแนวทางนะฮะส่วนตัวก็เลย ท่านนายกทั้งสองท่านก็เลยมาให้เกียรติร่วมในวันนี้นะครับ ก็เลยอธิบายฟังคงคง ไม่ได้ดึงออกนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตย้อนกลับมาท่านอุบแจ้งเมื่อสักครู่นี้นะครับเรื่องเรื่องการจัดอบรมและสอบ นะครับเนื่องจากของเดิมเนี่ยเรากำหนดไว้วันที่ยี่สิบสองใช่ไหมฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับขออนุญาต มันประจวบกับมันใกล้ปีใหม่ นะครับเราจะเดินทางออกต่างจังหวัดกันของเดิมที่ เบอร์สามครับเบอร์สามใช่ช่อนี้หรือเปล่าฮะ ใช่นะฮะขอขออนุญาตมอบก่อนได้ไหมครับ
ได้เชิญเลยครับ
เบอร์สอง ออกมาเลยฮะออกมา
มีหลักฐานด้วยมีหลักฐานเลยหลักฐาน
ฉันถอดเสื้อเลยนะฉันถอดเสื้อ
ถอดเสื้อเลยเหรอ
ถอดเสื้อเลยเหรอ
เอาละวะอันไหนจ้า อันไหนนะ
เดี๋ยวถอยหลังไปหน่อยถอยหลังไปนิดนึงเออถอยหลังไปนิดนึง อันนี้งานนี้ต้องโชว์ โอเค
มีกรณีกันอยู่นะนั่นน่ะ
มีมีทั้งมีทั้งนิ่งมีทั้งวิดีโอนะ
ไม่ใช่งาน เอ บี คิว
อ่ะเหลือเหลือเหลืออีกหนึ่งนะครับขาดอีกสามคนตอนนี้เหลือช่อสุดท้ายช่อใหญ่ด้วย
ช่อสวยด้วย จับที่ไหน
<laughs> มีการจับที่ไหนด้วยนะเรา
อ่าเหลือสองท่านครับ
ปัญญาไง
อ่าถ้าเกิดท่านหนึ่งได้ก็แสดงว่าอีกท่านหนึ่งก็จะไม่ได้ครับอ่าตกลงกันครับ
จอยเลยค่ะ จับพร้อมกันเลย จับพร้อมกันเลย
จับเลยจับจับ
จับเลย
จับจับ
ให้ให้
จับพร้อมกันคนละใบเลยจับคนละใบเปิดพร้อมกันเลย
อุ้ยเท่ากันเลย
เปิดพร้อมกันเลย
จอยได้
โอ้จอยได้จอยได้ก็เลี้ยงข้าวนะ
จอยได้
จอยได้เลี้ยงข้าวด้วยนะ
คืนนี้ได้หลายดอก เลขาไม่มอบเหรอเลขา
อะไรครับ
หนึ่งสองสาม
โอเค